ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเย็นนะคะ ท้องฟ้ามืดมาอีกแล้วค่ะ จะฝนไหมคะวันนี้ เข้าสวนครัวนะคะ สวนครัวในเมืองค่ะ สวนครัวที่ทำงานนะคะ ค่ะ ยังไม่ได้รดน้ำนะคะ เห็นท้องฟ้ามืดครึ้มค่ะ ยังไม่รดนะคะ ค่ะ มะละกอนะคะ ออกดอกแล้วนะคะ ติดดอกแล้วค่ะ มะละกอ จะได้กินไหมเนาะ นี่มาดูบวบนะคะ บวบนี่ได้กินเยอะแล้วนะคะ เก็บเยอะแล้วค่ะ หลายครั้งแล้วนะคะ ตอนนี้เขาก็ยังติดลูกติดยอดอยู่นะคะ ค่ะ บวบยังยังได้กินอยู่นะคะ ยังติดอยู่ค่ะ ปลูกธรรมชาตินะคะ ปลูกในป่าหญ้าค่ะ ป่าหญ้าที่ทำงานนะคะ ปลูกไว้ไม่ได้ ไม่ได้ไดหญ้าค่ะ ไดไม่ได้ค่ะ เป็นหญ้าแน่นมากค่ะ ปลูก ได้ได้แต่ตรงที่ปลูกนะคะ ที่อื่นเราไม่ได้ ถอนไม่ได้อะไรนะคะ นะคะ เขาเริ่มแก่แล้วค่ะ แต่ก็ยังมีดอกนะคะ มีดอกติดลูกให้อยู่ค่ะ ค่ะ เขาจะขึ้นตามต้นกระถินนะคะ หรือต้นผักกระเฉดนะคะ กระถินนะคะ ตอนนี้จะเป็นป่ากระถินนะคะนะคะ ติดลูกอยู่นะคะ ติดดอก พุ่มดอกอยู่นะคะ ค่ะ สวยงามนะคะ สวยงามตามธรรมชาติในป่าค่ะ ท้องฟ้ามืดนะคะ ท้องฟ้ามืดครึ้มค่ะ ถ้าคืนนี้ฝนตก พืชพันธุ์ การเกษตรของเรานะคะ ผักสวนครัวของเรานะคะ ก็จะชุ่มชื้นค่ะ ก็ภาวนาให้ฝนตกนะคะ จะได้ไม่ต้องรดน้ำค่ะ เราปลูกธรรมชาตินะคะ พอได้กินอยู่ค่ะ พอได้กินอยู่นะคะ ฝั่งนู้นก็จะเป็นมะเขือนะคะ มะเขือค่ะ ปลูกอย่างละต้นสองต้นค่ะ บวบนี่ก็ต้นเดียวนะคะ แล้วก็เด็ดยอดเขาตอน ยังเล็กๆอะค่ะ เขาก็แตกยอดแตก กิ่งออกมาเยอะนะคะ ค่ะ เป็นพริกขี้หนูนะคะ พริกขี้หนูปลูกในกระสอบค่ะ ตามธรรมชาตินะคะ อยู่ในกระสอบค่ะ สอบปุ๋ยนะคะ ตามธรรมชาติค่ะ ดูบวบนะคะ นี่มาดูมะเขือนะคะ ค่ะ ก็พอได้กินนะคะ ไม่ได้ดูแลอะไรมากมายนะคะ แค่แต่ปลูกปลูกค่ะ ถอนหญ้าบ้างนิดๆหน่อยๆนะคะ ถอนหญ้าบ้างนิดๆหน่อยๆ พอจะได้กินใช้ตัวเองนะคะ นี่นะคะ ลูกเขานะคะ ค่ะ ขอบคุณนะคะ สำหรับการรับชมวันนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ